วัสดีครับสำหรับคนที่มีหัวใจเดียวกันสนับสนุนในพรรคก้าวไกลและเราพร้อมยินดีที่จะจับมือไปด้วยกันให้มารวมตัวกันตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะฮะเพราะกูจะไปทางนู้น มึงอยู่ตรงนี้ กูไปทางนู้นอย่าตามมานะอย่าตามมานะอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ แหมขอมาตอบคอมเมนต์นี้หน่อย <laughs> ทำไมกูดูตลกวะ ก็ดีใจนะ ดีใจที่ ผม ทำให้คุณมีเสียงหัวเราะ หรือผมทำให้คุณขำได้นะผมก็ดีใจนะ สร้างรอยยิ้มให้คนเป็นบุญนะ เป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอบคุณมากที่ คุณตลกนะครับในสิ่งที่ผมทำ แต่ผมขอชี้แจงนิดนึง สิ่งที่ผมทำโพสต์เนี้ยคือเป็นคลิปของ การทำจิตอาสา นะครับผมไปมอบหลอดไฟ 6,000 หลอด ให้กับ วิทยาลัยเทคนิค ระยองนะครับ ก็ มีโรงเรียนเข้าร่วม 14 โรงเรียน แล้วก็เอาไปแจกให้กับบ้านวัดโรงเรียนโบสถ์มัสยิดชุมชน นะครับ ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำที่เราเรียกว่าเราทำเพื่อสังคมเราทำเพื่อคนอื่น มันน่าตลกตรงไหน ผมอยากให้น้องคนที่พิมพ์นะครับที่เป็นรูปแมวคนเนี้ย โผล่ออกจากกะลามาหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ออกมาดูความเจริญของประเทศบ้าง นะฮะแล้วก็ออกมาดูว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นคุณประโยชน์แค่ไหนนะ ก็ถ้าเกิดมีโอกาส นะครับถ้ามีโอกาส อยาก ให้น้องเม้นมาว่าน้องอยู่ชุมชนไหนบ้านหลังไหน หรือชุมชนน้องขาดแคลนหลอดไฟไหม นะพี่จะเอาหลอดไฟไปเพิ่มแสงสว่างให้กับน้องนะครับโครงการหลอดไฟนำทางแสงสว่างนำใจนะครับ นะที่มอบหลอดไฟให้ฟรีเปลี่ยนหลอดไฟให้ฟรี สนใจติดต่อโครงการมานะครับฝากไว้นะแล้วก็ อย่าไปขำเขามากก่อนจะขำใครก็เอา รูปโปรไฟล์จริงๆมาลงหน่อย คนติดตามอยู่ประมาณ10 กว่าคน อย่าอยากมีตัวตนเลยหนูฝากไว้ให้คิด